เรากำลังยกขึ้นสู่มิติที่ห้าเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ซึ่งสวรรค์ไม่ใช่พื้นที่ทางกายภาพ แต่เป็นสภาวะของจิตสำนึกที่อยู่ภายในตัวเราตลอดเวลา เรามาอยู่ที่นี่เพื่อทำความรู้จักตัวเองและโลกและหาทางออกจากเกมมายาคือการกระดับ เรามารวมตัวกันไม่ใช่เหตุบังเอิญเราทุกคนนั้นเชื่อมโยงกันในระดับจิตวิญญาณ มาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน มาทำภารกิจร่วมกัน มาอยู่ในโฮโลแกรมมายานี้ด้วยกัน เราจะออกไปได้ต้องรู้จักโฮโลแกรมที่มันคุมขังเรา เรียกว่าวงจรแห่งวัฏฏะสงสารที่วนซ้ำเวียนว่ายตายเกิด เมื่อเราลงเล่นในเกมละครมายา เราจะถูกมันควบคุมและตอบสนองด้วยจิตสำนึกของเราทั้งคลื่นต่ำและคลื่นสูงที่ออกแบบมาเพื่อให้เรามีประสบการณ์เป็นมนุษย์ที่ถูกปิดความทรงจำเราใช้เครื่องมือของจิตวิญญาณพระเจ้าที่ให้เรามาเพื่อแฮกโปรแกรมนี้หาทางออกจากมายา เครื่องมือนั้นคือสติ และปัญญา เราใช้พลังงานไปกับการต่อสู้กันเองติดอยู่ในวังวนแห่งการตำหนิเป็นแก้ตัดสินผู้อื่น โดยไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คนรอบข้างที่เรามีปัญหากัน แต่มันคือระบบโฮโลแกรมที่สร้างจัดฉากขึ้นมาเพื่อโอบล้อมกำหนดเงื่อนไขให้เราโต้เถียงขัดแย้งเข้าใจผิดกัน ด้วยเหตุนี้อารมณ์อัตตาความขัดแย้งที่ไม่ถูกต้องจึงกลายเป็นเครื่องมือที่รักษาระบบแมทริกซ์ไว้ระบบนี้เข้าหัดไว้กับอัตตาอารมณ์ความกลัวความเชื่อในจิตของเราทำให้กลไกของระบบเดินหน้าต่อไปได้ในขณะที่เราเหนื่อยล้ากับการต่อสู้ที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าการตื่นรู้ที่แท้จริงจึงไม่ใช่การรับรู้ขอบพร่องของสังคมตัวเรา หรือผู้คนรอบข้างที่กำลังเล่นหรือแสดงอยู่ในระบบแมทริกซ์แต่การตื่นรู้ที่ลึกซึ้งเริ่มต้นเมื่อเราค้นพบว่าเราเป็นใครในแก่นแท้ของเรา เป็นการเรียกคืนพลังอำนาจที่มีอยู่ในตัวเราที่อยู่กับเราเสมอและมีมาตลอดมันคือวิญญาณของเราซึ่งเป็นตัวตนแก่นแท้ระบบมันตัดขาดออกจากจิตใจเราเมื่อตัดขาดกับวิญญาณตัวรู้ธาตุรู้ของเรามันจึงไม่รู้และเดินทางสู่กลเกมละครมายา